ต้องเป็นตัวเงินตัวก็คือเป็นตัวสร้างเงินสร้างทองและถ้าสมมติเราทำให้เจ้านายได้โอ้นี่ยกเว้นได้ยกเว้นได้ถูกต้องตามกฎหมายหมดมีเหลือเจ้านายจะไม่จ้างเรา ตอนนี้เงินเดือนประมาณสักสองหมื่นสมมตินะสมมตินะ ถ้าเราทำแบบนี้ได้นายบอกเอาไปเลยสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นให้ไปเลย เพราะเงินที่เขาจ่ายเราไปอย่างนี้เราเป็นล้านๆน่ะมีใครจะไม่เอา ถ้าเราเป็นเจ้าของบริษัท นะครับดูโมเฮงถ้าจะเป็นเจ้าของบริษัท นะครับถ้าเราเป็นเจ้าของบริษัทสิ่งที่เราต้องทำคือว่าหนึ่งต้องศึกษาและต้องหาลูกน้องมาศึกษาเรื่องพวกนี้ ให้เขาเข้าใจและเขาช่วยทำงานและถ้าเราเป็นเจ้าของบริษัทเราสามารถยกเว้นภาษีอากรพวกนี้ได้ต้นทุนสินค้าเราก็จะต่ำเรื่อยๆและเราก็จะชนะคู่แข่งขัน วันหนึ่งสินค้าจากเวียดนามมาขายแข่งกับเราเขามีหมูยอเลยนะเวียดนามอ่ะ โคราชก็มีหมูยอใช่ไหม อ่าเขามีหมูยอมาขายแข่งกับเราอ่ะอากรนำเข้าเป็นศูนย์อ่ะ นะเราขายแค่นี้เท่าไหร่ตอนนี้หมูยอโคราชแท่งเท่าไหร่ สี่ห้าเขามาขายสามสิบ เจ๊งเลย นะ เดี๋ยวนี้ แหนมประยศ ที่เชียงใหม่ เริ่มไม่เห็นในเชลแล้วเริ่มไม่เห็นในโลตัสไม่เห็นในบิ๊กซีแล้ว เพราะอะไรแหนมประยศกำลังเปลี่ยนยี่ห้ออื่น ยังทำเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนยี่ห้ออื่น นะเพราะอะไรแหนมประยศสมมติยกตัวอย่างแหนมประยศขายไป เดือนนี้ขายได้หมื่นแท่งโอ้โหเก็บเงินก็ลำบากพนักงานก็ลาออกบ่อยโอ้ยลำบากขายก็ขายลำบากวันนี้คือมีคนบอกว่าเอางี้ผมซื้อคุณเดือนละสองหมื่นแท่ง นะซื้อประกันรับรองซื้อคุณตลอดหนึ่งปีซื้อเดือนละสองหมื่นแท่ง แต่คุณจะไปส่งนี่ติ๊ดติ๊ดติ๊ดนะแล้วเครดิตเก้าสิบวันนะ ประโยชน์คิดไปคิดมาโอ้โหกูขายเองเก็บเงินได้ไม่ได้มั่งลูกหลานก็เริ่มแล้วละกูรับจ้างทำดีกว่าวะ มียอดซื้อแน่นอนสองปี แล้วก็การันตีด้วยเอาว่าราคาก็สมควรรับได้ก็รับจ้างผลิตนะประโยชน์ก็จะค่อยหายไปก็มีแหนมยี่ห้ออื่นเข้ามาแทนยี่ห้อที่ว่าจ้างผลิตนั่นแหละ นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทย ถ้าเราทำได้อีกเราก็รับบุกเวียดนามทันที แหนมอะไรไอ้หมูยอขายดีแล้วยี่ห้ออะไรวะกูไปกว้านซื้อมาเลย แล้วเราก็เผลอๆเอาหมูจากเมืองไทยไปเป็นวัตถุดิบแล้วก็เป็นศูนย์ไงแล้วไปทำหมูยอค่าแรงก็ถูกกว่าเราทำหมูยอขายยี่ห้อสายันขายเอาหน้าสายันใส่เข้าไป เป็นหมูยอยี่ห้อสายันก็ขายดีใน เวียดนาม การค้าทุกวันนี้ต้องทำแบบนี้แล้ว อีกตัวอย่างรถบรรทุก ขณะนี้รถบรรทุก รถลาววิ่งไปถึงไทยรถไทยวิ่งไปถึงลาว นะครับถ้าเกิดวันหนึ่ง จีนจีน ไปลงทุนในลาว ก็เป็นบริษัทจดทะเบียนลาวทันที แล้วลาวก็มาลงทุนในเมืองไทยลงทุนได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เงินทั้งหมดนี้เป็นเงินจีนหมดเลยไม่ใช่เงินลาว ถามว่าเข้ามาถึงปุ๊บเข้ารถมาวิ่ง ภาษีอากรนำเข้าเป็นศูนย์อะไรต่อมีอะไรนี่ครับแล้วก็ค่าบริการคิดถูกๆเราเที่ยวหนึ่งสามพันเขาคิดบอกสองพันห้า เราเจ๊งไหม เราเจ๊งรถบรรทุกเราอยู่ไม่ได้ เพราะจีนสวมสัญชาติอาเซียนเข้ามาประเทศไทย จีนเข้ามาอยู่ในอาเซียนนะไม่อยู่ใน เอ ซี นะ จีนไปเปิดบริษัทในลาว ก็จะเป็นบริษัทลาวบริษัทลาวมาลงทุนในเมืองไทยได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านโลจิสติกส์ ก็เป็นบริษัท ลาวสัญชาติจีน เงินทุนมีมากกว่า อะไรจะไม่ได้มากกว่า และอีกกรณีหนึ่งบริษัทโลจิสติกส์ในสิงคโปร์มาเปิดรถบรรทุกในเมืองไทยลงทุนได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พวกนี้มาถึงก็มี จี พี เอส มีนู่นมีนี่แล้วก็ลดค่าบริการถูกๆยอมให้บริษัทเจ๊งสามปีแล้วก็เอากำไรปีที่สี่ถามว่าบริษัทรถบรรทุกในเมืองไทยอยู่ได้ไหม เงินทุนก็สู้เขาไม่ได้อะไรก็สู้เขาไม่ได้ถูกไหมเข้ามาถึงปั๊บตอนนี้มีบริษัทฝรั่ง เข้ามาทำชิปปิ้งให้ออกภาษีให้ก่อน ล้านหนึ่งออกให้ก่อนและเครดิตสามสิบวัน ผู้นำเขาชอบโอ้พระเจ้า โอ้ใช้เงินล้านไปหมดที่อื่นบริษัทออกให้ก่อนล้านหนึ่งฉันก็ใช้บริการบริษัทนี้เลย ค่าบริการตู้หนึ่งคิดแค่ สองพันห้าร้อย ผมคิด สามพัน นี่ สองพันห้าร้อย เครดิตออกภาษีก่อนอีกหนึ่งเดือนมีไหมลูกค้าจะมาใช้บริการจากชยาโอ้อาจารย์ชยารักอาจารย์มากแต่รักเจ้านู้นมากกว่า ลูกค้าจะค่อยๆหายไป นี่คือเรื่องจริงที่กำลังเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เตรียมตัวรองรับ เอ ซี ไม่เตรียมตัวรองรับ เอฟ ที เอ วันหนึ่ง เราก็ต้องปิดบริษัท หรือไม่ก็ขายบริษัททิ้งซะ เพื่อที่จะได้เอาเงินมาเลี้ยงชีพตอนแก่ ทุกวันนี้ผมพยายามที่จะบอกกับพวกเรานะครับว่าเราเป็น เอส เอ็ม อี ก็จริงแต่เราอย่าท้อถอยนะครับ เราต้องต่อสู้เราสามารถกู้เงิน เอส เอ็ม อี Bank ได้เรามีบยศเอ้ไม่ใช่อะไรบสยไงเนี่ยนะที่เขาค้ำประกันเงินกู้ให้เราได้นะครับโดยที่เราไม่จะเป็นหลักทรัพย์อะไรไปค้ำประกันเราสามารถใช้บริการเหล่านี้ได้ เอส เอ็ม อี ต้องรวมตัวกันนะครับ กลุ่มการค้าต่างๆเนี่ยในสมาคมต่างๆเนี่ยสามารถช่วยเหลือกันได้ ไม่ใช่ยืนตัวใครตัวมัน อย่างธุรกิจหมูยอธุรกิจอะไรต่างๆในโคราชเนี่ยครับ มีปึงเฮียงอะไรนี่นะอีกเราก็จะเจอศึก แต่ปึงหงีเฮียงเลยเนี่ยผมเปรียบเทียบเป็นหมือเป็นเฮียงนะปึงท่านก็มีใครจากปึงหงีเฮียงป่ะ นะลูกหลานมาไหม วันหนึ่งนี่นะครับก็จะมีเวียดนามมาเปิดธุรกิจแข่งเรา เขาทำยี่ห้อหนึ่งเลยแล้วก็โปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมสาม นะครับเนี่ย แล้วมีแล้วก็ไปจ้าง สาขาสาขาสมมติเราให้ส่วนลดสาขา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับถือว่าส่วนสาขาลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วเราอยู่ได้ไหม เราอยู่คู่แข่งต่างประเทศประมาณสิบนั่นเองเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราต้องเตรียมการตั้งแต่วันนี้ถ้าเราไม่เตรียมการวันนี้ได้ท้ายสุดเราก็จะอยู่ในประวัติศาสตร์ อ่ะยกตัวอย่างง่ายนะครับ เมื่อก่อนนี้สมัยเด็กๆน้องโตไม่ทันพี่เคยหน้าโตทันพี่เคยได้ยิน ยาฆ่าปลวกยี่ห้อคูมาคีล่าไหม ไม่เคยได้ยินใช่ไหมนี่พี่อายุอะไหรสี่สิบห้าสิบ หกสิบโอ้หน้าตาไม่สี่สิบห้าสิบนะ สมัยผมเป็นเด็กจะมียาฆ่าปลวกยี่ห้อคูมาคีล่าเพื่อนผมเป็นเจ้าของ เดี๋ยวนี้ถามว่ายาฆ่าปลวกยี่ห้อนี้มีไหม ไม่มีเจ๊งไปแล้ว เพราะมีเรนโตคิวมีบริษัทฆ่าปลวกไปอย่างมาบริการดีกว่าเยอะแยะ เห็นไหมฮะทั้งที่เป็นตัวยาฆ่าปลวกชั้นนำในอดีตเดี๋ยวนี้เจ๊งเรียบร้อยแล้วเพราะอะไรไม่ได้ปรับกลยุทธ์ในทางการตลาดในการขาย การค้าทุกวันนี้เนี่ยจึงต้องมีทั้งเรื่องเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ภาษีอากร มีเรื่องเกี่ยวกับการตลาด มีเรื่องเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคล และบริษัทอย่างพวกเราเนี่ยนะครับยิ่งเป็นบริษัท เอส บี ชอบมากที่จะจ้างพนักงาน